สวัสดีวันนี้ก็อยู่ในเกม Little Nightmares เป็นเกมที่เคยแจกฟรีไปเมื่อปีที่แล้วหรอมั้ง เป็นเกมแนวใน Steam มันเขียนว่าผจญภัยแต่ว่า มันดูเป็นแนวสยองขวัญมากกว่า แต่ใจจริงกันแล้วก็เล่นจบไปแล้วแต่ก็จะมาอัดอยู่ดี ไป <coughs> อัดตอนช่วงเวลาเกือบตีหนึ่งนี่มันสุดจริงๆเลย ยังไงถึงมาอัดตีหนึ่งเนี่ยนะเรา จำปุ่มไม่ได้แล้ว กดอะไรบ้างวะ อันนี้มุมกล้อง อ๋อโอเค แล้วก็ spacebar ไอ ตัวละครนี้มีชื่อว่าซิก เอาจริงก็ ไปหาตามดูกันได้ใน ช่องอื่นๆเอ้ยพวกนายจะไปไหนนะกลับไปนี่ก่อนนะ ถ้าเห็นพูดนะก็ขอไปนะครับพอดีอาตอนเกือบ ตีหนึ่งอยู่แล้ว มาไป กดเปิดไงวะ กดเปิดไงวะลืม อ๋อ F ไปก็ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นจุดเซฟ นะมั้ง ออกมาถ้าเกมนี้ถ้ามีจอยก็เล่นในจอได้ก็จะสุดกว่านี้จับสุดๆไปเลย เล่นคีย์บอร์ดแล้วรู้สึกชีวิตลำบาก ไปซิก อย่างนะครับผมจะไม่เล่นตัว DLC เพราะ ใช่ครับ ไม่ซื้อ DLC มา มันแจกฟรีแค่ตัวเกมหรอก ว้า จำไม่ได้แล้วสิ ต้องทำอะไรบ้าง ที่นี่มันช่างกว้างใหญ่ไพศาลซะจริงๆเลย เอาเป็นไรนะ เฮ้ย นี่มันชนไปเลยอ่ะชนไม่ได้ โยน นั่นแหละ ย่อไป ย่อไป จากนั้นนะผู้หญิงในเรื่องเป็นใคร ที่ปรากฏตอนต้นเรื่องก็ยังไม่มีอธิบายแน่ชัดอยู่ดี แต่ก็มีทฤษฎีต่างๆนานามากมาย เอาเป็นว่า เดี๋ยวค่อยไปพูดตอนท้ายคลิปนะ เออ โอกระโอขอยืมเก้าอี้หน่อยนะครับ จดหมายดูได้มั้ยเนาะ ไม่ได้ ลากไป ถึงไหมนะ ไม่ถึง บรรยากาศเกมนี้มันไม่ใช่เกมผจญภัยมันคือสยองขวัญ ไม่รู้ว่าเดินไปเดียว ปิดไฟดีกว่า มันต้องขึ้นบนป่ะเนี่ย ไม่แหละ นี่ไงรูหนู ทำไมเพลงมันเล้าหรือแบบนี้ save มีจุด save แล้วไม่สบาย ไปทางไหนต่อ ลืม เอามา เออ ตั้งตู้เย็นตั้งตู้เย็นเราไปดูมาละตั้งตู้เย็น ไปละ หลังคาก็เป็นทางแรกอยู่ดี ใครมาตั้งตู้เย็นในตรงนั้นนะ โอ้โอ้โอ้ เคยเลยเออเออ เอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ทุกคนยังสุภาพดี ไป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  ไม่น่าใช่ อันนี้ก็ไม่น่าใช่ ฝั่งนั้นน่าจะใช่ มันต้อง อันนี้ไปไม่ได้ มันต้องปีน อ้าวไม่ใช่ปีนเหรอ โอ้ my god นั่นหมวกใครนะ โอ้ shit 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 ต้องออกต้องออกต้องรีบออกต้องรีบออก กระโดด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  เหยียบเต็มตัวเลย นี่ใช่ไหม โทษของการนอนดึก ไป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  ไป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 ฮึกระโดดไป ไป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  จุดไฟจุดไฟ จุดสิ นี่ยังไม่ถึงไหนเลยขนาดนี้เลย ไม่มีอะไรใช่ไหมตรงนี้จะได้ไปต่อ เย้ย <laughs> ตายกับพวกหน่อยว่าบัตรซบแล้ว โอ้โห ยังจะต้องมาอยู่กับพวกมันอีก ยังไม่หลุดพ้นเหรอ ค่อยๆไป เราจะไม่เร่งรีบถึงขนาดนั้น บัตรซบแท้ เหยียบให้ดีสิ ซิก เหยียบเหยียบ ขึ้นไป เอ๊ะ ตายกับอะไรไม่ตายกระโดดลงไปตายเฉยเลย ฝั่งนี้ ต้องค่อยๆไป ทาง นี้ มันเริ่มมืด เริ่มมีเสียงบางอย่าง ที่น่าพิศวงเหลือเกิน อ้าวไม่ใช่ทางนี้ เออทางนี้ ต้องรีบ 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 ต้องรีบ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 ไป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  โอ้ เกือบ เปิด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  อ้าว ไม่ใช่หรอกเหรอ ข้างบนต้องมีอะไรแน่ๆเลย โอเคไม่มีอะไรก็ได้ หรือเปล่าต้องขึ้นไปดู โอเคขึ้นไม่ได้ <sighs> ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โอ เสียงอะไรนะ โอ้ นั่นมันอะไรนะ คุณครับคุณลากอะไรไปนะ คุณลากอะไรไปนะ อยากรู้จริงๆเลย เอา ขึ้นขึ้นขึ้น เราปวดหัวเลย ปวดหัวจริงๆ ปล่อยมือแป๊บนึงก็ไม่ได้ร่วงลงมาเลย รีบไปก็ได้ ไปไปไปรีบปีรีบปี มันขึ้นอะถูกแล้วจะลงทำไม เออขึ้นไปดีก็จบ ตรงนี้มีนะไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน จะคลิปยังอัดต่อได้ นะ แล้วหลังประตูนี้จะเป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรหรอกเออ ไม่รู้อะวิ่งเข้าฝั่งนี้กัน ตรงนี้ จะต้อง ปีน เดี๋ยวนะเช็คดูก่อน มันมีตรงนั้นอยู่ โอเค ปิดประตู นี่ไงอะไรอ่ะ ตามมา ตามมาตามมาตามมา เอาแบบตรงๆ ไปไปไป แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วก็ปีนขึ้นแล้วก็ วิ่ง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  อันนี้ต้องทำเวลานี้ต้องทำเวลานี้ต้องทำเวลา ไม่นะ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งติดทำไมไม่ไม่ โอ้ทัน โอ้ เสี้ยววินาที วิ่งต่อไปอย่าเพิ่งหยุด วิ่งต่อไป เดี๋ยวหยุดเมื่อไหร่ก็วิ่งย้อนศรกลับมา Oh my god โอ้ shit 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 เกือบ ไปไปไปวิ่ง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  ไปไปไปหันไปเลยหันไปเลยอยากหันมา อู้ จุดจุดเอ้ย เฮ้ยไม่เห็น จุดจุดจุด ไป นั่นน่ะนั่นมันอะไรนะ ต้องปีน ต้องปีนไม่ได้ ต้องฝั่งนี้ อ๋อนกกรงตรงนู้น รอให้มันหันกลับไปก่อนแล้วค่อยไป ตรงนี้ยังเนียนอยู่ ไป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  บ่ได้แดกฉันหรอกบ่ได้แดก ทางนี้แหละ ไม่น่าใช่ทางนี้ ประตูปิดเองได้ เดี๋ยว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  ด้านหน้าด้านหน้าไปทางหน้า ทางนั้นมีทางเข้าไปอยู่ทางนั้นมีเข้าไปอยู่ ไม่ต้องรีบไปต้องรีบไป ต้องสเตลไป เพื่อความเงียบเชียบ ห้องนี้ ปีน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  แล้วก็ตรงนี้เดินมาเดิน ไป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 เข้าไปเข้าไป จุดไฟก่อน คนคนนั้นเขาตาบอดแล้วจุดไฟไม่เป็นไรหรอก โอ้โอ้เสียงหนู โอ้โอ้ เออเอาแล้วเอาแล้ว ไม่นะ ได้ยินเสียงหนูแล้วท้องหิว ไม่ใช่แค่หิวในเกมในชีวิตจริงก็หิวเหมือนกัน สงสัยอาจเสร็จต้องไปหาอะไรกินละ ขออาหารหน่อยสิ ขอหน่อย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 เสียงท้องมันดังมากนะ ออกมา หยุดอย่าขยับ กินเข้าไปซิก ไฟกระพริบกระพริบนี่มันยังไงยังไงนะ ไป เชือก อ่ะไม่ยากตรงนี้ ห้องน้ำอย่างเงี้ยละ อาจจะใช่และก็ไม่ใช่ในเวลาเดียวกัน ทางดูแปลกๆชอบก่อน ต้องไปฝั่งโน้นไปปีน ไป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 ลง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  เราจะต้องมีสมาธิสักนิดหน่อย แต่เราง่วง ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ไปนอน แล้วทำไมถึงมาอัดคลิปก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวไม่ ปิด อีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ไปปีนกันไปให้สุดเลย จะได้ไม่เกิดเหตุผิดพลาด เดี๋ยวไม่ใช่ดัน จุด อันนี้ ไปแล้วนะ ต้องทำไงวะ ต้องทำไง เดี๋ยวนะ อ๋อ ปีน ปีนขึ้นไปอีก ตรงนี้ละมั้ง ประมาณนี้ไปโดด ปีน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  ไม่กลัวตกด้วยนะปีนเกาะแค่นั้นนะ ไป เดี๋ยว ไม่ใช่ทางนี้ต้องทางนี้ ตอนนี้ก็ไม่ดูอะไรเลย ทางนั้นมันเป็นกำแพงจะไปทำไม อันนี้ ยังไม่ได้ ต้อง ลากมา ลากมาให้สุด แล้วก็ วิ่ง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  ไปโอเค ทันเวลา แล้วตรงนี้อ๋อปีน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  ปีนที่ล่ะ เอ๊ ไป เสียงอะไรอ่ะ ฉันได้ยินนะ มันโยก ดึงไม่ออก โหฝืดมาก ฝืดแบบสุดๆอันนี้ ดึงออก แล้วก็ เดี๋ยวไม่เก็บไม่เก็บ ปีน ปีน อันนี้ ไม่ออก ต้องฝั่งนี้ เอา ปีนสิ แล้วก็ดึงมา แล้ว เดี๋ยว ต้องมาตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็กระโดด กระโดดกระโดดไปเลย แล้วก็ไป ตรงนั้นมีซอยเล็กนิดนึงไป อันนี้ก็น่าจะเป็นเวลา เย้ย ทำไมไม่วิ่งนะ ทำไม คนเขายิ่งง่วงอยู่ ถึงจะอ่านเสร็จแล้วแต่ก็ไม่ไปนอน เพื่ออะไร ก็ไม่รู้ ไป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 เข้าไปเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวละ โอเค อันนี้อ๋อมีที่จุดไฟอยู่ โอเค เฮ้ย มีอยู่ได้นะเปิด เปิด แล้วช่วยนายนะ แล้วก็ ดันลงไป ก็หลบนิดหน่อย กระโดด ทำไมตัวหนักขนาดที่ท่อนเหล็กอันนี้เหรอ ทำไมตัวมันหนักจังเลยอะ ใหญ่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  ถึงข้างล่างแล้ว หลบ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 เดี๋ยวโดนทับ เราจะไม่เข้าใกล้ เสี่ยงอันตรายเกินไป กลับลงมาข้างล่าง โอ้โอ้โอ้ ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา ใครจะอยู่ก็อยู่ ตูไม่อยู่ ตูจะไป วู ก็พอนิดนึงนิดนึง เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้โอ้มันเอามันมา เออ มันน่าจะหลบได้สิ เอาใหม่เลย วู้นิดเดียวเกือบแล้วไปหลังกล้องไปหลังกล้องไปหลังกล้อง ก็ยืนได้นี่หว่า มากลับมากลับมา ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเท้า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  อะไรอะไรอะไรมองอะไรมองอะไรมองอะไร มันไปทางอื่นเลย ตรงนี้อะไรอีกเนี่ย โอ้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  อือ รีบวิ่งไปรีบวิ่งไปเดี๋ยวนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องวิ่งกลับต้องวิ่งกลับ กระโดด เออ งั้นก็สำหรับ part นี้เอาไว้แค่นี้แล้วก็เจอกันใน part ที่2ต่อว่าจะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ เอาไว้แค่นี้แหละไปละไป